สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพี่ๆจันทุกท่านนะครับวันนี้พบกันอีกครั้งกับผม KC บารมีพุทธสโร วันนี้เราก็จะเดินทางไป ชัยนาทนะครับวันนี้จะไปกราบหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม ท่านใดมองหาวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกวยหลวงพ่อพัดไว้ใช้งานก็ทักแชทได้ว่าจะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมหรือมีดหมอหลวงพ่อกวยที่เป็นย้อนยุคก็ดี วันนี้เราจะ ไปกราบหลวงพ่อกวยและจะนัดเช่า2องค์นี้นะครับ ก่อนอื่นเราก็แวะเข้าไปกราบหลวงพ่อก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ได้นัดคุณลุงไว้เพื่อเช่ารูปหล่อหลวงพ่อกวยขนาดหน้าตัก 5 นิ้ว ปี 2564 ไว้ 2 องค์ เดี๋ยวฝากพี่ๆอาจารย์ทุกท่านกดไลค์กด Subscribe ติดตามรับชมได้เลยครับ ศึกษาและสะสมพร้อมแบ่งปันกับผม KC บารมีพุทธสโรครับผม
สวัสดีครับผม KC บารมีพุทธสโลพอดีเมื่อกี้ไปปิดมาแล้ว แล้วตอนนี้ผมนัดลุงไว้คุณลุงเจ้าเดิมที่ว่าอยู่แถววัด วันนี้ผมนัดคุณลุงดูรูปหล่อหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม ปี 2564 ขนาดบูชาขนาด 5 นิ้วอ้อลุงสวัสดีครับ เดี๋ยวเอาตรงนี้ก็ได้ลุงเพราะว่าแสงอ่ะ เอาเดี๋ยวผมช่วยครับเดี๋ยวเอาออกจากกล่อง เป็นพระบูชาอ๋อลุงห่อ อุ้ยสวย ตอนนี้9นิ้วปี66 66มันเท่าไหร่อะลุง
9 นิ้วปี66มันบอกมัน ไม่ต่ำ20,000ได้ไหม
ไม่ต่ำ20,000ก็ถือว่าเบาขึ้นเยอะนะ นี้เป็นรูปหล่อขนาด5นิ้วปี 2564พอดีผมปิดลุงไว้2องค์ลุงเดี๋ยวผมขอเป็นโอนนะพอดีใช้เงินสดหมดไปแล้ว
ไม่เป็นไร
โอเค
เรื่องเก๊ไม่ต้องกลัว
ครับผม โอเคเดี๋ยวผมโอนให้นะครับขอบคุณคุณลุงมากครับที่แบ่งปันก็เดี๋ยวผมอยากได้อะไรผมทักหาลุงทีนึงขอบคุณมากครับ ก็ที่ได้มาจะเป็นรูปหล่อ พระบูชาขนาด 5 นิ้วหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ ก็เป็นปี 2564 เดี๋ยวผมให้ชมก่อนว่านี่ สวยงามนะพอดีมันถ่ายลำบากว่าองค์มันใหญ่ครับผมก็เลยถ่ายแบบนี้ดีกว่า นะ ก็จะเป็นรูปหล่อ บูชาขนาด 5 นิ้วนะครับหน้าตัก 5 นิ้วนะครับสวยนะ และข้างหน้าจะเขียนว่าหลวงปู่กวยชุตินทโร ข้างหลัง ไม่เขียนอะไรข้างหลังมีวัดโฆสิตารามอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทปี 2564 เห็นไหมครับ นี่ แล้วรูปหล่อหลวงพ่อกวยขนาด 5 นิ้วเนี่ยเขาจะอุดตูดด้วยมวลสารนี่เขาจะมีขวดแก้วนะขวดแก้วมวลสารและพลอยเสก อุดไว้แล้วก็จะเป็นปูนปลาสเตอร์ขาวนะประมาณนี้นะ ก็วิธีการดู บอกไอเดีย มันเป็นทักษะส่วนตัวนะครับนี่ อีกองค์ก็เหมือนกันนะครับ แต่ละปีจะ อุดมวลสารไม่เหมือนกันนะครับนี่เหมือนกันสวยนะ ปี64ผมว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่สวยเลยนี่ อุดขวดมวลสารเก่าเนี่ยเห็นไหม นี่ขวดมวลสารเก่าเนี่ย ใครจะทำพระก็แกะออกไปแล้วก็ไปเทได้เลย แล้วก็จะฝังพลอยเสก เห็นไหมครับนี่ รูปหล่อหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทขนาดหน้าตัก5นิ้วปี 2564 ท่านใดมองหาใช้งานทักแชทรับประกันแท้ดูแลให้ตลอดชีพ คลิปนี้ผม KC บารมีพุทธสโรลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมใส่กล่องมันมีกล่องเดิมมาด้วยนี่เดี๋ยวผมใส่กล่องไว้ แล้วก็เดี๋ยวว่ากัน ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ